มีเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านสายช็อป เพราะว่าโลตัสค่ะเขาเปิดตัว Lotus Smart App เขาบอกยกโลตัสมาไว้ที่นี่ที่เดียวในแอปเดียวเลยค่ะ
ครับ
วันนี้โลตัสผู้นำทางการตลาดและธุรกิจ retail นะคะ ธุรกิจที่มีผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางในการดำเนินธุรกิจมาโดยตลอด เปิดตัวนี่เลยค่ะ Lotus Smart App ที่ประกอบด้วยระบบสมาชิกใหม่หรือ My Lotus ที่ตอบโจทย์ความต้องการผู้ใช้ตามความชอบ มาพร้อมสิทธิพิเศษรู้ใจเฉพาะคุณ ทั้งประวัติข้อมูลการซื้อสินค้า
ครับ
สิทธิประโยชน์พิเศษต่างๆ มากมาย และก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยช้อปปิ้งได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น กับการรับโลตัส Coin จากทุกยอดซื้อเอาไว้ใช้แทนเงินสดได้ทันที
ครับ โอ้โฮ
หรือว่าจะสะสมก็ได้
ครับ
แลกรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายกว่า 200 รายการต่อเดือนเลย
ครับ
และ Lotus Shop Online ที่มีสินค้ามากมายคุณผู้ชมได้เลือกซื้อเหมือนยกโลตัสใกล้บ้านมาให้ช็อปที่มือถือ ก็แค่เพียงปลายนิ้วเท่านั้นนะคะ มีบริการจัดส่งตามวันและเวลาที่เราต้องการก็ได้ด้วยค่ะ
ครับ
พิเศษนะคะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครสมาชิก My Lotus ก็รับคูปองส่วนลดมูลค่า 430 บาท และ 20 Lotus Coin พร้อมบริการส่งฟรีอีกต่างหาก ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ วิธีการดาวน์โหลดง่ายๆเลย Lotus Smart App แล้วก็สมัครสมาชิกนะ เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store หรือว่าผ่าน mylotusregister.lotus.com สมัครสมาชิกใหม่ก็กดล็อกอินหรือสมัครสมาชิกใหม่หรือว่ากดล็อกอินสำหรับคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว กรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รอรับรหัส OTP แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วง่ายๆเลยหรืออีกวิธีหนึ่งหากเดินไปที่โลตัสก็ให้พนักงานโลตัสช่วยได้เลยทุกสาขานะคะ
ครับ
สะดวกสบายแบบนี้พ่อบ้านแม่บ้านไม่ควรพลาดเลยนะ อย่าลืมโหลดกันเยอะๆสำหรับ
อื้อฮือ
Lotus Smart App เพราะว่ายุคนี้มันคือยุค Metaverse แล้วค่ะ
อื้อฮือเพียงแค่ปลายสัมผัสนะฮะคุณก็สั่งสินค้าที่มีคุณภาพ
ปลายนิ้วจริงๆ ใช่
ให้กับคุณได้แล้วนะครับ
ค่ะ